สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมแนะนำน้องผมก่อนเจ้าของรถวันนี้ที่จะมารีวิวกันนะครับผมครับ
อ่าผมเซลไม้นะครับ จะเป็นรถรุ่น mu-X เนาะพี่แนนเนาะ
อ่าครับ
อ่ามีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้เอ
นะเดี๋ยวเราดูที่ตัวด้านหน้ารถก่อนนะครับ
ได้ได้
กระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดพี่แนน
อ่ะโอเค
นะครับ ตอนนี้คือมันเป็นโฉม
ครับ
สองพันยี่สิบสอง แล้วแหละ
อ่า
นะครับ แต่ก็คือต้องบอกว่ารถมันผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าครับผม
อ่าก็คือกระจังหน้าค่อนข้างนะครับ ดูมีมิติ
อ่า
เนาะ
ครับ
บางท่านชอบนะครับถึงขนาดเอาปิกอัพเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นหน้า
ครับ
mu-X ก็มี
อ่า
นะครับมาพร้อมกับไฟนะครับโปรเจคเตอร์แบบใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
เป็น แอล อี ดี แล้วพี่แนน
โอ้
สว่าง
อ่า
นะครับ โอ้โห ส่องกลางคืนนี่ส่องสว่างไป สามสี่ ตึกเลย
โอ้โห
<laughs> นะฮะ โอเค แต่ตอนนี้ก็คือพิเศษหน่อย ตอนนี้เราจะผมจะให้ดูตัวแม็กนะครับ ตอนนี้เรามีโปรพร้อมแม็กและลูกค้าของผมก็ตอนนี้ใส่แม็กเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่าโอเค
นะครับเป็นลายพิเศษที่
ครับ
ไม่ค่อยมีใครใส่ นะ อันนี้ก็คือเป็นลายใหม่ล่าสุดของเราเลย
อืม ไม่แปลกนะแต่ว่าสวยขึ้น
ใช่
พวกนี้อ่า
นะครับ เป็นลายอะไร เป็นลาย ที อี พี่แนน
อ่าลายที
ทีอีสามสิบเจ็ด แต่ ที อี ใครๆก็ติดกันแต่ตอนนี้คือ
อืม
ที อี ที่ผมจะนำเสนอคือ ที อี สีดำเป็นหยอดแดงนะครับ
สีดำ
ก็คือมันจะเป็นเลเซอร์
อืม อืมอืม
คำว่า T มาเลย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อนะครับเพราะว่าภายในปกติรุ่นนี้ภายในจะเป็นเบาะผ้า
อ่า
แต่ตัวนี้ผมมีพิเศษให้ลูกค้า
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
ตัวนี้รุ่นนี้ mu-X Active นะครับ เบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าตัวใหม่ แต่ตรงนี้พิเศษนะครับ ผมสั่งอ่าลูกค้าสั่งทำพิเศษเลยก็คือเบาะหนังนะครับ
อ่า
เป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับอ่านี่เราลองดูได้นะฮะ
ใช่
จะเป็นเบาะหนังนะครับ เกรดอย่างดีนะครับ เรามีรับประกันให้ถ้าเปลี่ยนกับเรานะฮะอ่าเบาะย่นได้หลุดนะครับ เอากลับเข้ามาทำได้เลยนะฮะ สังเกตดูเราจะมีทั้งในส่วนของเก๊ะนะครับอ่าลายเบาะแม้กระทั่งข้างประตูนะครับ ข้างประตูเราก็มีการใส่ให้นะครับ เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวดูฝั่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราอ่าใช่ เดี๋ยวให้พี่แนนพาดูอ่า ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแค่เบาะหน้านะครับ แถวกลางเราก็เปลี่ยนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูแถวกลางกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูเบาะหลัง
นั่งค่อนข้างสบายนะครับ นี่เบาะแถวกลางนะครับ ต้องบอกว่าลงตัวมากกับการอ่าที่เราใช้ด้ายสีแดงนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นด้ายดำเลยเงี้ยมันก็จะดูกลืนไปเนาะอาจจะไม่ค่อยสวยนะพี่แนนอ่ะ
อืม อืม มันก็อาอาจจะเหมาะสำหรับที่ว่าพาผู้หญิงมาขึ้นนั่งเยอะๆเปิดเป็นฮาเลมไปเลย
อืมก็รถเจ็ดที่นั่งนะครับรถเจ็ดรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยยังไงก็เหมาะกับการที่เราพาเพื่อนๆน้องๆขึ้นมาบนรถอ่าใช่ครับใช่เดี๋ยวรบกวนพี่แนนช่วยผมหน่อย
อ่าเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้ชาย เปลี่ยนเรื่องไวจัง
<laughs> เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อ่าครับแถวหลังนะครับ เราก็เปลี่ยนเบาะหนังให้นะฮะไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแค่เบาะแถวกลางเบาะแถวหน้านะครับ
อ่า
เราเปลี่ยนให้รอบคันเลยเนี่ยฮะเป็นเบาะใหม่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูแถวหลังกันต่อนะครับ ฝาท้ายเนี่ยครับฝาท้ายยังคงเป็นระบบ manual อยู่นะครับสำหรับตัวเริ่มที่ผมชอบก็คือเวลาเป็น manual เนี่ยรู้สึกว่ามันบังคับด้วยมือมันก็โอเคเหมือนกัน
อืม
นะครับ แล้วแต่คนชอบอ่า พื้นที่เก็บของนะครับนี่อเนกประสงค์สุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ว่าจะมีบางท่านที่เก็บรองเท้านะครับหรือเก็บของจิปาถะสามารถเก็บตรงนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ไม่กินพื้นที่ขึ้นมาด้วยนะปกติรถเจ็ดที่นั่งถ้าเป็นของแบรนด์อื่นๆมันอาจจะไม่เหมาะการขนของแต่ MU-X ของเราไม่ใช่เราพับเบาะนะครับนี่มันก็จะเรียบไปหมดเลยนะครับตรงนี้แหละข้อดีของ MU-X เรานะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กๆนะครับเราเอาผ้าฟูกปูเสร็จปุ๊บอ่าน้องๆนอนสบายเลย
อ่าอันนั้นคือสำหรับสไตล์มาเป็นแบบครอบครัว
นะ ครอบครัวหรือจะไปปิกนิกนะครับคันนี้ก็นอนได้เนี่ยฮะความยาวเนี่ยครับเกือบสองเมตรเนี่ยคนหนึ่งอะนอนได้สองคน
อืม แต่ถ้ามาเป็นแบบคู่รักสองคนล่ะ
โอ้ยได้เนี่ยผมก็เคยลองคิดจะลองอยู่ก็คิดว่าจะซื้อสักคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะกว้างและนั่งสบายการันตีเลยว่านั่งสบายกว่าทุกๆแบบนะครับไม่ได้โจมตีใครนะนั่งดูได้
อืม แต่พูดไปแล้ว
<laughs> เอาละขอโทษครับขอโทษ
แต่โจมตีไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่เรียบร้อยนะฮะรถคันนี้ก็จะมีทั้งหมดสองสี นะครับก็จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์นะครับจริงๆถ้าเป็นออย่างปีที่แล้วมันก็จะมีแค่สีบรอนซ์อย่างเดียวเรามีขาวมาเพิ่มแล้วไปดู
อ่า สีบอลเงินอย่างเดียวใช่ ใช่แต่ว่าถ้าสีขาวมุกเนี่ยแต่เดี๋ยวรอรถมีก่อนผมอาจจะเอามารีวิวอีกรอบอืม
ใช่ แนะนำถ้าลูกค้ามีฤกษ์ออกรถก่อนสิ้นปีนะครับให้รีบจองกันเข้ามา
โอเค
ไม่งั้นรอรถนานนะครับ
อ่าสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวนี้เลยก็คือตัวนี้จะมีแม็กให้นะครับผมเป็นแม็กแต่งนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับผมแต่ว่าลายแม็กเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นลายไหนนะครับผมนะครับก็จะดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมก็
โหออกได้จริงนะพี่แนน
จริงครับสามารถเลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเบาะหนังหรือว่าจออ่าสามารถเลือกได้
อ่า หรือติดทั้งคู่ก็ได้ก็อาจจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม
ติดทั้งคู่ก็ได้ก็อาจจะมี เพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับถ้าอยากได้ทั้งสองอย่างนะครับผมนี่ก็ใกล้ๆกับงานที่จะมี
<laughs> อ๋อเป็นงานใหญ่
อาจจะเกิดขึ้นแล้วมอเตอร์โชว์อ่ามอเตอร์มอเตอร์โปอ่าโอเค
Motor Expo Motor Expo จัดวันที่อะไรครับพี่แนน
ของเราเนี่ยอ่าไปวันที่หก
อ๋อแต่งานมันมีวันที่หนึ่งถึงสิบสองเนาะ
ใช่ใช่
วันที่หกเนี่ยวันหยุดชดเชย
ใช่
ของวันพ่อนะฮะ
ก็อย่าลืมมากันนะครับอาจจะเจอพวกเรา
อ่า พาคุณพ่อมาดูรถ
อ่ามาเนี่ยก็มาทักทายกันได้ครับผมแต่ทักทายอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมาจองด้วย
นะครับ <laughs> ดูก่อนได้นะครับถูกใจก็จับจองกันไปนะฮะ
อ่า อ่าใช่ ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจที่จะเข้างาน Motor Expo นะครับทักมาขอบัตรได้
ครับ ได้ครับผม
อ่าทักมาจากอันเนี้ยครับเพจพี่แนนนะครับก็
อ่า
ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนไว้นะครับหน้างานมันเสียค่าบัตรประมาณร้อยร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ
ครับผม ใช่ครับประมาณร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบแล้วแต่ประมาณนี้
อ่า อย่าไปเสีย ทักมาหาเรา
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาชมรถแล้วก็มีบัตรฟรีแล้วก็มีลุ้นรางวัลอีกมากมายเนาะพี่แนนเนาะถ้าจองรถ
ครับผม พอใกล้ๆถึงวันงานเนี่ย ถามว่าโปรโมชั่น ผมจะอุบไว้ก่อนดีไหมเนี่ยเพราะว่าบางทีอาจจะถ้ามีจองไว้ก่อนที่จะไปงานมอเตอร์โชว์ก็อาจจะได้แคมเปญเดียวกันนะครับต้องพูดอย่างนี้
อืม อ๋อก็คือแบบว่าถ้าไม่สะดวกไปงานเราก็
อ่า อ่าใช่
จองออนไลน์
ครับ
ได้ก่อนอ๋อเดี๋ยวนี้ก็โอ้ค่อนข้างดีนะใช่
อือหือ สะดวกนะอืมโอเคก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไป
ได้ครับ <laughs> โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ